สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม ได้รับแจ้งนะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ บนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า LG นะครับ ก่อนถึงตลาดสุชาดา เป็นรถยนต์เก๋งนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับผม นะครับ กับเสาไฟส่องแสงสว่างนะครับ นี่ครับ ได้รับความเสียหายหนึ่งต้น
ถ้าลองถามดู จะได้
ที่ไหน
ไอ้ปทุมพันธ์
อ้าว
ว่าชนสามคันคนเจ็บอยู่โรงพยาบาลแล้วหรือเปล่า
เออทำไมไม่ได้
ไม่มีนะ
ไม่มีใครแจ้งเลย
ไป 146 กู้ภัย 146 อ้าว หลับ เป็นรถยนต์เก๋งนะครับ ชนเสาส่องแสงสว่างนะครับผม
เพิ่มเติมมีอาการปวดหลังนะ ว.ศูนย์นเรนทรเคลื่อนย้ายได้เลย
ผู้ขับขี่เป็นชายหนึ่งรายนะครับผม นะครับ กำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผม จะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ นี่ครับ ได้รับความเสียหายนะครับ เสาไฟส่องแสงสว่างหนึ่งต้นนะครับผม ในจุดเกิดเหตุนะครับ กุญแจอยู่ที่รถหรือเปล่าปะ
อยู่
โอเค
จะปลด
นี่ครับ
เกียร์ได้หรือเปล่าไม่รู้
เป็นรถยนต์เก๋งฟอร์ดนะครับผม เฟียสต้า 2 กไก่ วแหวนนะครับ 2 กไก่ วแหวน 6523 กรุงเทพมหานครนะครับ ได้รับความเสียหายหนึ่งต้นนะครับ เสาไฟส่องแสงสว่างนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่เขานะครับผม ได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับ ตอนนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับผม จะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นี่ครับ ใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับผม ณ เวลานี้นะครับ พี่เขาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นรถยนต์เก๋งนะครับ ประสบอุบัติเหตุชนนะครับ เสาไฟส่องแสงสว่าง ก่อนถึงตลาดสุชาดานะครับ ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ในที่เกิดเหตุบาดเจ็บชายหนึ่งรายนะครับผม ครับ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลือในเวลานี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ได้รับความปลอดภัยครับ กำลังจะเคลื่อนย้ายนะครับผม ขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ กำลังจะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดง ณ เวลานี้นะครับผม ครับ ป๋ากำลังเช็ครถครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ